สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยจะมาลอง test กาแฟตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเปิดใหม่ ซึ่งน้องของหมวยแนะนำมานะคะ น้องการันตีเรื่องกลิ่นรสชาตินะคะ รสชาติน้องบอกเทียบเท่ากับกาแฟแบรนด์หลักร้อยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ หมวยก็เลยจะมาลองชิมว่าคำการันตีของน้องน่ะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาชงกันเลยนะคะ ตอนนี้หมวยก็ชงเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งเวลาที่เราใส่น้ำร้อนไปเนี่ย รู้สึกว่าแบบกลิ่นมันฟุ้งบ้านมากเลยค่ะ จนแบบว่าลูกเดินเข้ามาถามเลยว่าหม่าม้าชงอะไรนะคะ กลิ่นหอมจังนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ รสชาติคือนุ่มค่ะ แบบที่เขาการันตีไว้เลยนะคะ ว่าอร่อยก็คืออร่อยจริงนะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องสรรพคุณค่ะ หมวยเป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ ซึ่งคุณแม่หลังคลอดเนี่ยน้ำหนักลดยากมากค่ะ แล้วตอนนี้หมวยเป็นคนที่กินจุกจิกมาก ซึ่งน้องบอกว่ากาแฟตัวนี้นะคะ ควบคุมการกินจุกจิก คือควบคุมอาหารนะคะ ควบคุมการหิว แล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันนะคะ หมวยกินกาแฟมาหลายแบรนด์นะคะ ซึ่งแบรนด์อื่นๆเนี่ย เวลาที่เราชงแล้วนะคะ หรือว่าเวลาที่เราดื่มเข้าไปเนี่ย จะรู้สึกว่ามีกลิ่นสมุนไพรตีขึ้นจมูกนะคะ คือกลิ่นแรกก่อนแล้วตามด้วยกลิ่นกาแฟ แต่ตัวนี้คือไม่มีค่ะ แล้วบางตัวนะคะ คือกินแล้วเรารู้สึกว่าใจสั่นคอแห้งนะคะ เดี๋ยวอีก 4 ชั่วโมงนะคะ หมวยจะมาบอกนะคะว่าอาการเป็นยังไง ผ่านไป 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ หมวยก็จะมาบอกอาการนะคะ อาการที่ถามว่าใจสั่นไหม คือใจไม่สั่นค่ะ ไม่สั่นเลยนะคะ แล้วคอแห้งไหม ไม่คอแห้งค่ะทุกคน แล้วถามว่าคุมหิวไหม หมวยจะบอกเลยนะคะ ว่าซองแรกก็รู้สึกได้ชัดเลยนะคะ จากที่เรากินข้าวเนี่ย เรารู้ปริมาณตัวเองนะคะ ว่าเราตักมาแค่ไหน เราจะกินแค่ไหน แต่หมวยกินไม่หมดจานค่ะ มันรู้สึกอิ่มนะคะ ถ้าใครอยากลองนะคะ หมวยจะบอกช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ